อดบ่ได้ให้เว้าในเด้อ เรื่องมาร์ควงศิลป์หมู่เจ้าขานะฮะไม่เป็นแต่ใจหายคักแต่ใจหายแห้งเด้นี่ นี่จอดรถปั๊มน้ำมันเลยนี่ เพื่อสิตั้งใจเว้าหมู่เจ้าขาค่อยสิเดินทางไปทำงานต่อ <laughs> ใจหายกับหัวได้คือเก่าล่ะบ่สิว่าใจหายหยังมันก็บ่หัวบ่สิว่า <laughs> หมู่เจ้าขาเนาะมาร์ควงศิลป์เนี่ยมื้อวานเนี่ย เพิ่นถ่ายรูปคู่กันกับลูกเพิ่นเนาะเออนอนอยู่อั่น ตะข่ายเนี่ยแหมคล้ายๆกับเอ่อพวกร้านกาแฟร้านอาหารเขาเจ้าเฮ็ดตะข่ายเฮ็ดตะแกรงออกไปมันบ่เฮ็ดตะแกรงยื่นออกไปแล้วเพิ่นนอนอยู่หมู่เจ้าเอ้ย มันเป็นตาหน่ายแท้บัดนี้ ขาวปุลุนอยู่คือว่าผู้ดีเด้ อืมก็อยากนึ่งข้าวอันร้อนๆแล้วก็ปั้นดีๆแล้วจ้ำบ่ายข้าวบางเนี่ยมันก็สิแซ่บว่าผู้ดีผู้หล่อกะด้อกะเดี้ยเนาะอือปะสิว่าเขาก็เคยเห็นบ่ปะสิว่าเคยเห็นแต่โดนแล้วตั้งแต่สมัย ใดแล้วนะอือตั้งแต่คราวเพิ่นบ่ทันได้เอาเมียเพิ่นมีคู่หมั้นเพิ่นแต่กี้พู้นน่ะเออเพิ่นก็บ่หล่อปานนี้ซุมื้อนี้อิหยังจะมาทั้งผู้ดีผู้ขาวผู้หล่อโพดโพแต่นี่แหละเขาเอิ้นว่าแฮ่งเฒ่าแฮ่งหล่อๆๆๆ